เนี้ย ปีที่แล้วราคา 5,900 นะปีที่แล้วราคา 5,900 ปีนี้ให้โปรไปเลย
นี่
5,500 งาน100กิโลนะแม่
สเวตเตอร์
งานญี่ปุ่น100กิโลนะ ลูกค้าป้ายฟูจิยาม่า
ว้าว สวยจัง
FJ13 นะลูกค้า FJ13 ฟูจิยาม่าสเวตเตอร์คอกลม นะคะ
เออ
อ่ะโชว์ได้เลยโชว์ได้เลยอ่ะตัวแรก ทีมงานดิสนีย์มิกกี้เมาส์งานปักจึ้งๆเลยคุณพี่ค่ะ
ดิสนีย์ค่ะ นี่
เร็วๆนี้ ตู้ไหนจะเข้ามาเร็วัๆนี้เหรอแม่
บักบันนี่คร บ
คาดว่าอาจจะเป็นแพนด้า คาดว่านะพี่จิน
คอซ่าค่ะ
คอซ่า คุณพี่และตัวที่สองที่วิถือก็คือเป็นงานน้องมิกกี้เมาส์ป้ายดิสนีย์ไซส์ M นะคะ ด้านหลังกับด้านหน้าสกรีนแบบจัดเต็มอยู่นะลูกค้าอ่ะนี่ด้านหน้าและด้านหลังลูกค้าค่ะ ตัวนี้งานป้ายดิสนีย์เลยไซส์ M ลูกค้า งานสเวตเตอร์คอกลมญี่ปุ่นนะตัวนี้
ยูนิโคค่ะ
อันไหนสวยเอามานี่
Uniqlo ค่ะ เห็นปะ คือรหัสเนี้ยคือวีบอกได้เลยว่า ตำหนิมี แต่ว่าลูกค้าจะได้ในส่วนของแบรนด์นะ แบรนด์ญี่ปุ่นนะลูกค้าค่ะ ไปลุ้นได้เลยลูกใหม่ และก็คือไซส์อะแม่ L XL 2XL นะ
ยูนิโคครับ
ไม่ได้ตัวเล็กจนเกินไป เพราะบางคนเกรงว่า น้องงานญี่ปุ่นตัวเล็กไปหรือเปล่า เออ งานญี่ปุ่นตัวเล็กไปหรือเปล่าวิดอเช่ สวยจัง สวยจึ้งนะลูกค้าแล้วเนื้อผ้าของงาน
อะไรอ่ะ ฮัลโหล
cotton เขาอะเป็นงาน
แก๊ปค่ะทรงขอบด้วยแม่น่ารักมาก
ไม่ได้หนา นี่เลิศเลิศขอบขอบปังปัง
โคคาโคล่าครับโคคาโคล่าครับ
อะไรนะ
อะไรนะ
<laughs> เออ นี่ค่ะ คุณพี่ดูไซส์ก่อน ไซส์ L XL ได้เลยนะ ลูกค้า ตัวนี้น้องแพร ติดซิปหน้าหน่อยนะลูกค้า งานติดซิปหน้าไปหน่อยนะ ตัวนี้ลูกค้าขาทอมมี่
ว้าว
ทอมมี่ คุณพี่ งานซิปหน้าแบรนด์ทอมมี่ค่ะ
นิวยอร์ก
ลูกค้า ใช่ แล้วอันนั้นแบรนด์อะไร
กิ้ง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 
กริงไม่มีแล้วตอนนี้นะลูกค้าจ๋า ลุ้นแบรนด์ญี่ปุ่นได้เลยตัวนี้5,500สเวตเตอร์คอกลมนะคะอุ้ยอะไรเก็บสเวตเตอร์คอกลมญี่ปุ่นลูกค้าจ๋านะอุ้ยอันเนี้ยบอกเลยว่าตั้งแต่หัวกระสอบนะลูกค้าค่ะ เอาแบรนด์ไปลุ้นกันได้เลยเด้อแล้วดูไซส์
โซร้อนปะวะ
แม่
ใครดีนะ
ไซส์ดีไซส์แบบ L XL ไม่ติดเล็ก
ว้าว อาดิ
นะ
พี่เมาคร
ดาสค่ะ
ั บ
แบรนด์อีกแล้วตัวนั้นน่ะน้องแพรลูกค้าจ๋า5,500 100กิโลลูกรีวิวส่งให้ฟรี
ว้าย
ลูกรีวิวส่งให้ฟีรีคุณพี่นะคะ
เอาด
คอมเมนต์ไม่ขึ้น ซักยังไม่มีค่ะคุณพี่มีเป็นอบรีดตีฟูนะจ๊ะอบรีดตีฟู
ไปแล้วไปแล้วครับคนเรา
นะอบรีดตีฟูยังไม่มีบริการซักเลย แต่ว่าอนาคตอาจจะมีนี่
ปึ้ง
ตอนนี้
เอลเซ่ แบรนด์นะคะงานปักด้วยลูกค้า
วินเทจ
อุ้ย อันนี้แบรนด์นะอันนี้จะเป็นแบรนด์แบบ เท่ๆ street street นิดนึงนะเท่ๆ street นิดนึงคุณพี่ค่ะตอนนี้นะ ทางโกดังสบายออเดอร์มีบริการอบตีฟู
แก๊ปค่ะ
รีดนะคะลูกค้าขาขอ rate หลังบ้านได้เลย rate 100 กิโลราคาเหมาเหมาเลยแม่ นะ rate 100 กิโลราคาเหมาเหมาเลยตีฟูนะ
มอสกดลงไว้รอหน่อยเลย ใส่ตัว
180 ถึง 100 โลราคาเหมาค่ะคุณพี่ขานะ400นะคะราคาเหมาเลย400 บาทแต่ถ้า อยากรีดเหมาเหมือนกันต่อให้จำนวนตัวเยอะเท่าไหร่ก็รีดให้หมดทุกตัวไม่คัดตำหนิออกให้นะลูกค้าขาราคาเหมา800 บาทนะลูกค้า อันนี้ของ Uniqlo งาน
Uniqlo
crop น้องแพร
Uniqlo คู่เลยค่ะ
โชว์ได้เลยโชว์ได้เลยลูกค้าจ๋า นี่เลยตัวที่3แล้ว 2XL Uniqlo Disney ลูกค้า Uniqlo Disney มิกกี้เมาส์มาอีกแล้วอะแล้วดูไซส์แล้วสีคือแบบแนวสไตล์พาสเทลวัยรุ่นชอบ
โปโลค่ะ
โปโลค่ะ อุ้ยแล้วนี่น้องแพรสีพาสลูก
อุ้ยสวยนะ
สวยมากอะลูกค้าจ๋าดูกันไปก่อนนะว่างานญี่ปุ่นถูกใจไหมเพราะว่าตอนนี้เกาหลีไม่มีของแล้วนะ ญี่ปุ่นก็สู้ได้ลูกค้า
สีพื้นแต่ว่าเป็น
มิกกี้เมาส์ค่ะ
GU ค่ะ
GU จ้ะ ลูกค้าจ๋านะอันนี้คือหนูบอกได้เลยว่าพี่เล่นงานญี่ปุ่นพี่ก็ไม่ผิดหวังแน่นอนเพราะว่าหนึ่งเนื้อผ้าดีงานแบรนด์มีออกนะแต่ถามว่าตำหนิมีไหมตำหนิมีอาจจะมีตำหนิแบบสีตกเป็นขุยผ้านี่คือปกติเลยนะงาน cotton คุณแม่ ขุยผ้านี่คือปกติเลยคือตัดแล้วก็คืองานคือเนี้ยบแน่นอน
วายแชมเปี้ยน
นะคะตำหนิมีนะคะก็ตำหนิก็อาจจะมีเปื้อนมีเสียสีตกรีวิววิยังไม่ปล่อยรหัสเลยให้ตายเถอะพูดเพลิน
ว่าใช้
ขอโชว์แบรนด์ตัวนี้ก่อนของตัวนี้ซาร่าค่ะสีดีมากน้องแพรโชว์อีก
นี่
พี่ดู
นี่
สีญี่ปุ่นถามว่าสีมันออกสไตล์ไหนพี่จริงๆมันออกเป็นสีสไตล์แบบมินิมอลสีแบบตูนๆสีไม่ได้ฉูดฉาดจนเกินไปแต่ถ้าเล่นฉูดฉาดนะเล่นฉูดฉาดเลยออกงานใหม่อย่างเงี้ยไปเล่นงานป้ายน้องแพนด้ารอจองได้ลูกค้า
003J สวยเหมือนกันค่ะ
003J ไปลุ้นกันได้ลูกค้าแต่ว่าตัวญี่ปุ่นนี่ต้องแจ้งก่อนเลยว่าดำมีติดไปประมาณหนึ่งดำเทาขาวลูกค้าแต่สีพาสเทลก็มีออกลูกค้าขาแบรนด์อ่ะลูกค้าเล่นอันนี้ได้นะคะในราคาแค่
สวยจึ้ง
5,900 ปกติปีที่แล้วขายราคา 1,500 ปีที่แล้วขาย 5,900 นะคุณแม่ฟ้าปล่อยรหัส CF มาได้เลย
ลอลิง01จ้า
ลูกรีวิวรอลิง01รอลิง01ลูกค้า
นี่ Uniqlo
รีวิวรอลิง 01วิส่งให้ฟรีลูกนี้100 กิโลนะของญี่ปุ่นค่ะ นะลูกนี้ของญี่ปุ่น100 กิโลรอลิง01วันนี้เปิดอะไรบ้างวันนี้เดี๋ยววีเปิดตัวกระโปรงแฟชั่นให้นะคะเดี๋ยวเปิดกระโปรงแฟชั่นให้เลยแล้วเดี๋ยวจะมีปล่อยงานหลุดจองนะคะ
นี่แม่สีพื้นแบบนี้แม่อย่าลืมแงะป้ายดูนะคะ
ลูกค้า เนี่ยดู
ได้ประมาณกี่ตัวจ้า
เพราะว่ามันมักจะเป็น GU
ตีให้ประมาณ 200ถึง250 บวกลบนะ200ถึง250 บวกลบลูกค้างานญี่ปุ่น
สวยมาก
100 กิโลลูกรีวิวจัดส่งให้ฟรีลอลิง01มาได้เลยแม่ แล้วดูไซส์นะ detail เลิศมากอันนี้งานสกรีนน้องแพรงาน rare ด้วย
สวย
นะลูกค้าไปลุ้นกันได้ พวกงานป้ายดิสนีย์งานลิขสิทธิ์นะคะ งานแบรนด์อย่างเงี้ยลูกค้าขางานญี่ปุ่นมาแรงมากช่วงนี้นะคะ ลูกค้า ไหมพรมสเวตเตอร์เปิดไหมคะวันนี้ไม่ได้เปิดเลยจ้ะเดี๋ยวต้องรอนะ
อุ้ยน่ารักอ่ะ
วันนี้วิเปิดงานแบบว่าแฟชั่นแล้วก็พวกราคาโปรนะคะลูกค้าจ๋าใครรับลูกรีวิวลอลิง01จะส่งให้ฟรีสเวตเตอร์คอกลม100กิโลแม่ Uniqlo ค่ะตรงนี้
อืม Uniqlo ค่ะ
Uniqlo ค่ะ เห็นปะ
แต่ว่าเมื่อวานนี้ L72 ออกรวมมากนะคะแม่
พี่เมาครับ
สวยจึ้งจริงๆลูกใหม่ยังมีนะคะแม่ทักหลังีบ้านได้เลยสวยจริง
L72 ม พร้อมส่งเลยแพนด้าใกล้เข้าแล้วจ้ะรอได้เลย
ใช่ ไอ ตัวนั้นก็สวยนะของป้ายบัวไอ
อันนี้ GU จ้ะ
LW19 อ่ะที่เป็นกั๊กอ่ะอันนั้นก็สวยมาก
จึงๆเลยลูกค้า
ใช่
ใครรับรีวิวนะลอลิง01งานสเวตเตอร์คอกลมญี่ปุ่นค่ะแม่นะคะ
ไว้
แบรนด์นี้ออกแน่นอน
Converse All Star ค่ะ
Converse All Star แล้วก็เจอทอมมี่ไปแล้ว Uniqlo ลิขสิทธิ์ดิสนีย์
โปโล
ลูกค้าโปโลนะคะแล้วก็แบรนด์กีฬาอื่นๆอีกเยอะเลย
Converse ครับ
Converse ค่ะลูกค้าอันนี้น้องบอกก่อนเลยว่า งานไซส์ดีมากลูกค้าไม่ได้ติดตัวเล็กจนเกินไปนะขายหญิงชายได้ตัวนี้ผสมหญิงและชายได้เลย นะคะตัวนี้ผสมหญิงและชายได้เลยลูกค้าลอลิง01ส่งให้ฟรีแม่ เอาไปเถอะ พูดเลยว่าเนี่ยปลายเดือนเนี้ยน่าจะหมดเร็วนะลูกค้า
ใช่เพราะว่าลูกค้าถามถึงสเวตเตอร์กันเยอะอยู่นะ
ใช่อันนี้มีติดตัวสเวตเตอร์ เป็นสเวตเตอร์แบบว่าขนๆนิดนึงตัวสองตัวลูกค้า
นี่ มีบุคคลข้างใน
นะคะตัวสองตัวประมาณนี้เลยคาร์ดิแกนปานกลางหมดจ้ะแม่ อันแนบจ้ะตัวนี้อันแนบนะสวยมากเป็นขอบลูก
Converse ตัวที่3ค่ะ
Converse ตัวที่3แล้ว จึงนะคาร์ดิแกนหมาหนามา คาร์ดิแกนหนาปานกลางอาจจะต้องรอจองงานป้ายแพนด้านะคุณพี่ LW20 นะหนาปานกลาง LW20 รอจองสินค้าได้เลยป้ายแพนด้าเร็วๆนี้นะคะอันนี้ของ GU อุ้ยแล้วเป็นตะเข็บอย่างเงี้ยแฟชั่นมากลูกค้า นะแฟชั่นมากเลย เดี๋ยวนะเท่าไหร่คะพี่นุ่นจ้ะตัวนี้ 5,500 รีวิวส่งให้ฟรีลอลิง01ใครรับตอนนี้บอกเลยว่า Converse All Star ไปแล้ว3ตัว
3ตัวทอมมี่อีก 1 ค่ะ
3 ตัวทอมมี่1 โปโล
แล้วก็
GU Uniqlo นะคะอันแนบลูกค้างาน crop มีออกนะ ลูกค้าขาไปคัดสีคัดโทนได้เลย และลูกรีวิวอ่ะคุณพี่ให้ดูสีนะ ลูกค้า ลูกรีวิวคือมีสีสันออกนะลูกค้าขา
ได้เดี๋ยวจบ
ประมาณ200ถึง205พี่ประมาณ200ถึง250บวกลบเลยนะคะรีวิวส่งให้ฟรีลอลิง01นะคะรีวิวส่งให้ฟรีลอลิง 01แชมเปี้ยนมาแล้วนะงาน100
แชมเปี้ยนครับ
กิโลนะลูกค้าและเนื้อผ้าของงานญี่ปุ่นน่ะก็คือเนื้อดีเลยนะเนื้อดีเลยแก๊ปค่ะต่อมาเลยแม่ลอลิง01ใครรับพิมพ์มาได้เลยนะ
แก๊ปครับ
พูม่าค่ะ
ลูกค้า วันนี้ไม่ได้เปิดคริสต์มาสเลยแม่เพราะว่าคริสต์มาสแอดพลอยเขาเปิดไปเยอะ แล้วนะใช่ไหมน้องแพร
ใช่
เยอะเลยนะคะลูกค้าขอดูรีวิวหลังบ้านได้นะ
แต่เปิดกี่รอบก็สวยทุกรอบนะแม่
จริงอันนี้ไม่เถียง
เอาได้เลยไว้ใจได้เลย
คอนเวิร์ตครับ
Converse ค่ะลูกค้า
เพราะว่า คัดมาให้แล้วว่าสวยจริง
สวยจึ้งไม่จกตาลูกค้าจ๋าอ่ะนี่ตัวนี้ไซส์
ใช่
XL นะลูกค้าหญิงชายได้เลยนะหญิงชายได้เลยแม่และเนื้อผ้าดีมากเลย งานญี่ปุ่นนะ
แชมเปี้ยนครับ
ลูกค้าแชมเปี้ยนครับ นี่ตัวนี้อุ้ย มิชิโกะลอนดอนลูกค้า แล้วดูน้องแพรเนื้อผ้าดีมากลูก เนื้อผ้าดีมากมิชิโกะลอนดอนพี่นะคะลอลิง01บ้านไหนรับพิมพ์มาได้เลยนะจัดส่งให้ฟรีค่ะลูกค้านะจัดส่งให้ฟรีเลยหญิงชายได้นะคะ ตีตำหนิให้มา1 ถึง 20% 20% นี่รวมแบบตัวผ่าหน้าด้วยนะลูกค้ามีติดผ่าหน้าไปนิดนึง
H&M ค่ะ
H&M ค่ะแล้วก็แบรนด์แบบซึ่งนะแบรนด์ออกรัวๆเลยลูกค้าอันนี้สีขาวนะ มิกกี้ <laughs> มิกกี้เมาส์ อ่ะของดิสนีย์มาอีกแล้วน้องแพรดิสนีย์ได้เจอไปมา4ตัวแล้วนะ
ใช่
ลูกค้าดิสนีย์จะไปมา4ตัวแล้วสเวตเตอร์คอกลมญี่ปุ่น FJ13 แม่ 5,500 นะคะ 5,500 ใครรับลูกรีวิวลูกนี้นะลูกค้าขาบอกเลยว่าสีสันเยอะมาก สีสันมีออกนะคะลูกค้าขาไปคัดได้เลยสีเขียวสีม่วงสีส้ม
อ่า
everything
Uniqlo
นะคะ ลูกค้า
Global Work ค่ะ
Global Work Uniqlo ของพี่อิงนิแม่ งานญี่ปุ่นอ่ะคือลุ้นแบรนด์ได้เลยนะ จริงใครแบบว่าคุณน้องแนะนำ
อ่า มาเวลค่ะ
แบรนด์ได้ไหมนี่ Marvel Comic Marvel เฉยๆไม่ใช่ comic <laughs> Marvel ใครอยากขายงานสเวตเตอร์ที่แบบคุณพี่น้องอยากได้แบรนด์อ่ะมีแบรนด์ให้ลุ้นไหมมีแบรนด์ให้ลุ้นมีอะไรรหัสไหนบ้างอันนี้เลย FJ13 ลูกค้านะคะตัวนี้ GU นะลูกค้าจ๋า GU จะไม่ได้มีแบบ แบรนด์บอกทางตรง ตัวปกคอนะลูกค้าต้องเปิดทางด้านตะเข็บข้างนะถึงจะเห็นนะเป็นญาติพี่น้องกับของ Uniqlo เลย นะคะ นี่สวยงานปักลูกค้า งานปักงานสกรีนรีวิวยังว่างนะคุณแม่ใครอยากได้รีวิวนะรอลิง01มาได้เลยน้องส่งให้ฟรีงาน100 กิโลค่ะลูกค้าจ๋าไอ้ติดผ่าหน้าไปนะแม่ติดผ่าหน้าเป็นตัว2ตัวนะคะงานปัก และก็
อันนี้สีอีกโทนหนึ่งค่ะ
แรงมาก อิงนี่ ปักแม่ ปักคำว่าบอสตันลูกค้า บอสตันสวยมาก
I don't care บอสตัน
5,500 ใครจะรับพิมพ์มาได้เลยนะ ลูกค้าจ๋าใครจะรับพิมพ์มาได้เลยรีวิวส่งให้ฟรีลอลิง01 100 กิโลค่ะลูกค้าลอลิง01 100 กิโลเลยนะคะคุณแม่ เนี่ยช่วงปลายเดือนเนี่ยนะบึ้มบ้ามมากเลย เสื้อยืดมีไหมคะ เดี๋ยวมีเปิดตัวเสื้อยืดคอปกให้ค่ะลูกค้าจะมีเปิดเสื้อยืดคอปกให้ค่ะแม่ หนูให้ดูนะอันนี้แค่คัดบางส่วนนะคะ ลูกค้า
ว่าไม่จุดเป็นไป
นี่เลย น้องบอกแล้วได้ถ้ารีดนะรีดไอ้น้ำหน่อยเนาะ สวยมาก อันนี้รีบอกสีดำลูกค้า รีบอกแล้วก็พวกงานแบรนด์กีฬาเนี่ยแชมเปี้ยนไซส์ดีมากหญิงชายได้เลย100 กิโลอ่ะแม่คิดดูว่าแบบ200 200กว่าตัว นะ200 200กว่าตัวลูกค้า5,500ใครรับลอลิง01นะลูกค้า ลูกรีวิวบอกเลยว่าแบรนด์จึ้งมากแชมเปี้ยนตัวที่สองสีแดงสวยมาก นะคะอันนี้เป็นของ GU นะคะ ลูกค้าค่ะแบรนด์จะอยู่ตะเข็บด้านข้างนะ แม่ อันนี้มาเวลจ้ะ มาเวลมาเวลสวยมากสีขาวนะคะอุ๊ย อันนี้ของมิกกี้นะของมิกกี้เมาส์น่ารักมากแล้วของเพื่อน <laughs> งานปักงานปักลูกค้า เว้นสวยสีน้ำตาล น้ำตาลช็อกโกแลตนะคะใครจะรับลอลิง01ได้เลยนะลูกค้าลอลิง01ส่งให้ฟรี หรือว่าใครจะย้อนดูคลิปแล้วแบบเอ้ย แกลูกรีวิวลูกนี้สวยจริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็ทักหาน้องเอดมินหลังบ้านได้เลยนะคะรีวิวส่งให้ฟรีสำหรับลูกรีวิวนะ ลูกใหม่ราคาปกติเลย 5,500 นะคะ ถ้าจะส่งชำระปลายทางตอนรับสินค้านะจ๊ะอันนี้ของแก๊ป สวยเนาะสวยมากแม่แล้วดูไซส์ก็คือไซส์แบบสาวอวบใส่ได้ ผู้ชายตัวใหญ่อย่างเงี้ยใส่ได้เลยนะคะราคา 5,500 จ้ะแม่ ราคา 5,500 นะลูกค้าลอลิง01พี่ทีทามาแล้วโอ้ เห็นไหมน้องบอกแล้วว่าพี่จ๋าลูกรีวิวน่ะ มันแบรนด์ออกเยอะ <laughs> จะพูดยังไงดี ก็คือได้เห็นงานแล้วเนาะแม่ เนี่ย แล้วตัวเนี้ย อันเนี้ยคือพี่ชอบมากเลย เป็นมิกกี้เมาส์แล้วแม่คิดดูนะว่ามือหนึ่งในช็อปเท่าไหร่ นะ มือหนึ่งในช็อปเท่าไหร่ลูกค้า ตัวนี้จึ้งๆเลยแต่ใครอยากได้ลูกใหม่
ลอลิง02จ้า
ใครอยากได้ลูกใหม่ลอลิง02ลูกค้าลอลิง02ลูกใหม่งานญี่ปุ่น100 กิโลป้ายฟูจิยาม่าไปลุ้นแบรนด์กันได้ สีสันคัดได้เลยนะแม่ สีสันคัดได้เลยคือน้องอ่ะคนญี่ปุ่นอาจจะมีติดเทาดำอะไร monotone อย่างนี้มั้งแหละแต่ว่าเรื่องสีอะพี่ลูกเนี้ยสีออกเยอะ นะก็ไปคัดตามสีได้เลยนะส่วนใหญ่ก็ญี่ปุ่นหลักๆนะ ญี่ปุ่นหลักๆก็คือจะมีแบบ เนี่ยพวกแบรนด์ ได้เลย ใครเล่นขายงานแบรนด์ญี่ปุ่นนะแม่เอาไปเปิดคัดงานนี้ได้เลยนะ ลูกค้าจ๋าฝากไว้ด้วยนะ ลูกใหม่ลอลิง02พี่ดูดิ อุ้ยพี่ทีถามสวยมาก ลูกค้าใครอยากได้ลูกใหม่ลอลิง02นะ FJ13 นะพี่ อุ้ยอันนี้บักมันนี้สวยมากคุณแม่ แล้วเป็นไซส์แบบคุณผู้ชายอะไซส์ XL 2XL อย่างเงี้ยอันนี้ของแก๊ปสีเขียวแบบเขียวเข้มๆตัดด้วยชมพูแบบจี๊ดจ๊าดเลยของแก๊ป นะคะ อันนี้ Uniqlo อุ้ยเพิ่งเห็นว่ามันเป็นป้ายแดง UT สวยมาก สวยมากโคคาโคล่า 5,500 บาทค่ะแม่ 5,500 บาทลูกรีวิวขายแล้วนะ ลูกรีวิวขายแล้วนะ ลูกค้าจ๋า เปิดลูกใหม่ลุ้นได้เลยทอมมี่
อืม
ลูกค้า นะคะลูกใหม่ลอลิง02 แม่จ๋าใกล้หมดแล้วงาน100กิโลของญี่ปุ่น ลูกค้าจ๋างาน100กิโลของญี่ปุ่นนะ ลูกค้า 5,500 FJ13 อยากได้ลูกใหม่ลอลิง02